กินข้าวนำกันจ้าทุกคน อ่อมกบ แตงมะรุม โอ้ แตงโมมันจะแซ่บจ้ะพี่น้อง นี่ละจ้า บรรยากาศในสวน เตาเฮ็ดแนวกินยายนวล มีสองเตา อันนั้นกะละมังต้มข้าวให้เป็ดจ้ะทุกคน พู้นผักอีตู่ ยามเฮาไปปลูกค่อยบ่เหี่ยว ค่อยติดไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศในสวนยายนวล ร่มรื่นแต่อยู่พี่น้อง ของกินมีเยอะ แนวใดมักมีเบิดทุกอย่างที่ชอบจ้ะทุกคน หมากแข้งกะดกดกพี่น้อง มา มาแซ่บๆ นำกันจ้า
มันเรื่องจะไม่เคลียร์
หวานก็มีเด้อพี่น้อง บวชชีกล้วย บวชชีกล้วย กินข้าวนำกันแซ่บๆ จ้า บรรยากาศในสวนนี่แหละพี่น้อง อยู่สวน อยู่ไฮ่อยู่นา บ่อยู่สวนก็อยู่นาอยู่ไฮ่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง บรรยากาศในสวน ชมบอนสีนำกันพี่น้อง ยายนวลปลูกซุอย่างอีหลีเด้อ ยายนวลมักบอนสียายนวลคือกันพี่น้อง โอ้ย งาม มาหกหลงก็งาม อันนี้เขาเอิ้นอิหยังบุพี่น้อง ยายนวลบ่ฮู้คือกัน งาม อันนี้ก็อิหยังล่ะ พลอยชมพูบ่ เม็ดอิหยังบุ โอ้ย จำบ่ได้ งามพี่น้อง อันนี้ก็บอนกระดาษกำลังขึ้น โอ้ อันนี้สวยงามแท้ๆ พี่น้อง ลองดู อันนี้เขาเอิ้นรวยล้นฟ้าพะนะ ชื่อเพิ่นดอกพี่น้อง ชื่อในนามเพิ่น อันนี้เพิ่นก็ว่าเงาะถอดรูปพะนะ <laughs> แล้วแต่สิตั้งไปเนาะพี่น้อง นี่ส่วนส้มใส่กระถางหอยจ้ะ นี่ มาต้องมาแต่ง ยายนวลมัก มักปลูกอิหยังก็มักปลูก มักปลูกเบิดคะแนวมักพี่น้อง <laughs> งามงามงามพี่น้อง ป่าบอนสียายนวล อันนี้ก็กาบหอยพี่น้อง งาม กาบหอยก็สวยงามจ้ะทุกคน อันนี้ก็แม่นหยังบุ เพิ่นเอิ้นหยังบุพี่น้อง เบิ่งบอนสียายนวลดูพี่น้อง งามคักบ่ งามงาม มึงดู อันนี้แฮงงามคักเด้พี่น้อง งามสู่อันน่ะโลดมึงนะ เขาเอิ้นอีหยังก็บ่รู้คือกันล่ะจ้ะทุกคน มึงดู โอ้ย สวยงาม นี่ เห็นบ่พี่น้อง งามคักบ่ พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นทางพุ้นก็มีพี่น้อง ทางพุ้นก็โปยเซียนก็งามงาม โป๊ยเซียนพุ่มนี่ก็งามงามพี่น้อง งามหลายจนยายนวลอดใจบ่ได้เด้ ยายนวลก็ต้องซื้อจ้ะทุกคนนี่ สวยงามบ่จ้าทุกคน บรรยากาศในสวน อันนี้ก็ถังเก็บน้ำยายนวลเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะทุกคน สวยงาม บอนสีจ้า อันนี้ก็งาม ชวนชม สีนี้งามเนาะจ้ะพี่น้อง สวยงาม คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า สวัสดีจ้า